แล้วก็มาบัดนี้เฮาก็อยู่ไปว่าซี่เฮาก็บ่มีรักมีแรงละตีเอ้ยพ่อแม่ก็คือว่าซี่แหละลูกเต้าก็คือว่าซี่แหละ
โดย
คันเฮาเอาหลายคันเว้าเขาเจ้าบ่ได้ลูกเต้าก็คือกันเฮาก็อยู่ไปสู่ไปชีวิต
อืม
บางครั้งก็มีมืออิดมืออันมืออดมืออิ่มมันซั่นซะ
โดย
ย้อนเฮาไปแบบใดเฮาไปบ่ได้
โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนโดยมาพบพ่อกับน้องอาร์ตี้อีกแล้วเนาะพบพ่อกับน้องอาร์ตี้เมื่อนี้กะมาดินเพื่อนผู้วงพี่น้องเนาะแต่ก็เลยว่าแวะมาหลินนำ มาเยี่ยมยามเนาะพี่น้องบ่ได้มาเฮือนเพิ่นเนาะเพิ่งมามื้อแรกเลยเนาะเฮือนใหม่เพิ่นนี่พี่น้องกะเฮือนแม่น้องดอนเพิ่นกะจะอยู่ใกล้ ดิน ผู้วงเนาะพี่น้องอยู่ใกล้กันเนาะ ทางพุ่นก็จะเป็นดินผู้วงพี่น้อง เชิงนี่แหละเนาะ โดยตอนนี้ก็เข้ามาในแล้ว มาหาลิ่นน้ำเพิ่นพี่น้องมื้อนี้ก็แวะมาเนาะเพราะว่าอยู่ใกล้กันพี่น้องเอ้ยแต่ละเทื่อก็ย่านเพิ่นบ่อยู่เฮือนก็เลย แบบบ่ได้เข้ามาลิ่นน้ำโดยเอื้อยเพิ่นก็อยู่เฮือนพี่น้องตอนนี้เนาะแม่พี่น้องก็มาเนาะบรรยากาศก็แบบพ่อเพิ่นก็เปิดเพลงของมือเลยพี่น้อง ผมน้องๆเนาะสบายดีน้องไส้น้องดอน โดยฟ้า
ป้าแน่กับไผ่เนี่ยจะไปเก็บมันกะ
ที่โต ยิ้มงามแท้สบายดีไอ้นาง
สบายดี
พี่น้องเอ้ยเนาะมาแบบมื้อนี้มาเห็นเฮือนชัดเจนเลยมื้อนี้เนาะ
เลย โดยนี่แหละเฮือนกัน
<laughs> อืม
แม่บิ้งพอเพชรสั่งให้
โดย
เพิ่นสั่งให้อยู่ดินกับเพิ่นซื้อ ดินกับแม่บิ้งพอเพชรซื้อให้อยู่นี่ได้ดินกันนี่ได้เขตหัววางนี้ห้องน้ำมานี้
โดย เฮาก็บ่ได้เคยมาเนาะพี่น้องเอื้อยเพิ่นก็แบบปลูกผักปลูกหญ้าเนาะในแคมนี่ก็จะปลูกเองเบิดเลยบ่เอื้อย
แม่ ปลูกเอง ปลูกเองเพชรกำลังมา
โดย
อันนี้โอ้ยมันเข้ากันดีกับเอื้อย
แม่น ว่าเพิ่นเปิดเพลงม่วนเนาะแถวนี้เนาะบ่เงียบเหงา
โดย โอ้กับมือนี้อันนี้แล้วเขาเปิดมือคนอื่นเขาก็บ่เปิดดอก
โดย
ยายังว่าฮะดิ
ไปหาเลาะผู้ไป
ไป
ไปเลาะเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
พี่เลาะพี่ออกมาพี่ก็ได้ออกมา
อ้อมพี่บ่
เอาตัวนี้
บ่ได้ค่อย
อันนี้มันพวกอันพวกหมากเลยละตี
แหว่มา โดย
พวกหมากด้วย
งามเนาะเอาเพชรธรรมชาติ <laughs> พี่น้อง
แม่น
แต่ละมื้อนี้จะอยู่เฮือนอยู่บ่หรือว่าแนวใด
ก็วางมือก็ได้อยู่วางมือเอามานี่ฮะว่าลงไปยืมเงินน้ำอันนี้เก็บท่อ
เออเลย
บ่มีเงินจักสิจักพัน ตรงนั้นส่งน้องจะปฏิยาอยู่
เลย
อย่าเหยียบนะมีหมักเพชร
ผักงามเนาะ
อย่าขึ้นไปเหยียบลงมาลูก
ลงเร็วลงลงลงล่ะ <laughs> ผักอีหยังจะเอ่ยนางอันนี้
ผักกาด
ผักกาด
กาดกั้นใหญ่ๆเขาเอิ้นผักกาดกั้นกุ้ง ยาดอนยา
มันปลูกผักงามเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เออ เดินเพิ่นก็กว้าง
แบบว่ากว้างกว้างหน้าห้อมหลัง
เลย
ได้เฮือนช่องหลัง
เฮือนซานเพิ่นพี่น้อง <laughs> แบบบ่เคยมาเลย
โดย
ทางพุ่นก็แม่นบ่อันนี้นาง
นี่เด้ทั้งเป็นกับแมน
ไปเบิ่งอีกก่อน
อย่าเฮ
เล็กน้อยเพิ่นหยอกกันพี่น้อง
็ดจังว่าดอนก็มันเป็นอันนี้ยา อันนี้ก็มะเขือเอื้อปลูกหมกเศร้านี่
เออมะเขือ
มะเขือมะเพชร
<laughs>
เพื่อจะไข่
เลย
ผักบัวนี่ผักบัวกันเลย
ครบเบิดเลยเนาะ
ผักบัวนี่ค่ะ
พี่น้องผักบัวกระปูเป็นนานแบบนี้เลย
นี่ โดย งามบ่
งามได้เห็ดแบบนี้เนาะ
อันนั้นต้นมะคุง อันนี้ก็ต้นมะคุงดอกไม้
มีกระต๊อบน้ำพี่น้องเอ้ยอันตัวมากมาแต่พุ่นบ่เอ้ยนาง
มากมาจะพูดเฮือนเก่าของเอื้อยนี่
เลย
เฮือนเก่าแล้วก็มางมาปลุกพี่เอ็นที่ข้างที่แรกยังสร้างบ้านบ่แล้ว
เออ
แล้วเอามาปลุกอันนี้พอดีแต่บิดก็เอื้อยอยู่หลังนี่แล้วก็แล้วเฮือนหลังใหญ่เพิ่นพาขึ้นก็อยู่เฮือนหลังใหญ่
อืม
แบบนี้นะ
เลย
มีแต่ว่าเงินทางแม่บิ่งพอเพชรเพิ่น
โดยเพราะว่าอันนั้นเนาะมีอีกมาปลุกอีกกระต๊อบหนึ่งนี่ยังได้เนาะเอ้ยนางเนาะ
โดย
ยังกว้างอยู่พี่น้องหน้าบ้านเพิ่นกะ
มันทำบ่มีอันปุกบ่มีเงิน
<laughs> เลย
แต่ลูกเป็นอยู่กันเดียวนี่ก็ยังบ่มีเงินยาเฮ็ด
เออ
บ่มีเงินเฮ็ดอะไร
ไปหายืมนี่ยืมน้ำไผเอ้ยนาง
ก็ว่าไปยืนน้ำร้านอยู่ตลาดนี่แหละมันเพิ่นก็
เออ
บ่พ่อเพิ่นแต่หมอนี่เจ็บท้องว่าจะพาไปหาหมอ
เออ
มันหักบ่มีเฮ็ดได้ซะ
โดยบ่ได้ซื้อยาในห้างนี่ยังให้เพิ่นกินบ่ยาดีเจ็บท้องหั้นนะ
โอ้ยมันก็
ไปหาหมอน่ะมันอันนั้นเด้ออันนั้น
ไปอันนี้ไว้
มันก็เสียแพงกว่าเฮาซื้อยาหั้นนะ
ไปหาหมอไปซื้อยากับมันยากมันตัวเดียวนี่แหละต้องงอเงินนี่แหละมันบ่มีจะกีบนี่เนาะนี่
<laughs> เลย
ว่าเจ็บท้องมันมีเจ็บแต่ท้อง
เด็กน้อย
ก็คนก็แต่ตะกี้ก็บ่แข็งแรงแน่หั่นนะ
มีแต่ซื้ออันยายังแถวแถวหันขายยาเพิ่นหั้นแหละ
เรื่องเฮาบอก
ไปคลินิกกะเพิ่นก็จ่ายยาคือกันเด็กน้อยเพิ่นบ่ซักเด้
แม่ แต่ก็ทางละอันนี้ทางลุมนี่เอื้อยก็ฮักก็ปลุกดอกกอไม้เอื้อยก็ไก่พี่น้องเอาให้ ขอนำบ้านไก่เฮือนเคียงเพิ่นเอาให้เอื้อยก็มาเรียก
โดย อืม
อยากได้เฮ็ดได้ซะ
ไก่บ่
โดย
เป็ดไก่ซุมื้อนี้ก็ขายได้ราคาเด้อนางเอ้ย
แม่
เป็ดตัวหนึ่งนี่แสนปลาย200,000เลย
โยกมีเป็นราคามันห่างเฮาบ่มีเฮ็ดได้ซะ
โดย
ฮักก็ว่าฮักก็ปอใหม่ ฮักก็เฮ็ดใหม่ว่าซั่นซะ
อืม เป็ดไก่งามเนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ยบัดนี้
งาม
เฮือนซานเพิ่น
เพิ่นซาน
อ่า
ทำไปวิ่งพอเพชรทางให้นี่
บัดอันเฮือนหลังนี่บัดไผนอนเสยนางเฮือนใหม่นี่
แล้วก็น้องแก้วเป็นผู้นอน
เออ
น้องแก้วนอน
ลูกสาวเนาะพี่น้องเพิ่นมาอยู่นำกันแหละบ่
อยู่ก็อยู่ไปซะแหละไปมาไปมาเจ้าไปเฮ็ดเวียกก่อสร้าง
เออ
เว้าเงินคำกับทงไผทงมันว่าซั่นซะแม่คือแม่นี่ก็ เขาก็ให้ก็พอกินน้ำบ่ได้ว่าซั่นซะ
โดย
ค่าข้าวค่าน้ำค่าอาหารค่านี่เวียกบ้านการเมืองครบชุดว่าซั่นซะเวียกหันเวียกนี่ แต่ว่าการล้มกันตายในบ้านน้ำเมืองเฮาก็อยู่น้ำบ้านน้ำเมืองเฮาก็ต้องได้เสีย คือน้องนี่ผัด คนกะจะบิดกะเอาไปนอนห้องหมอกะโอ้2 อาทิตย์กู ตะกี้ปัวเราตะกี้นะ
โดย
ไม่น้อยนี่กะเอ้า อยู่นี่คน ไข่ทั้งไข่ทั้งบุอยู่เมื่อคืนก็หายหมดคืน
ลมเนาะบรรยากาศพี่น้องเอ้ยไปไอ้นางไปขึ้นเทิงไป
เมื่อคืน อ่ะ ไม่อยาก แต่ว่าแดดไปละที่
อยากไปเบิ่งทั้งเทิงนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปเบิ่งกับบ่อยากเปิดเด้อห้องนอนกะ
โดยบ่เป็นหยังดอกเนาะมีเด็กน้อย
บอกโมเมนต์มันหก
มีเด็กน้อยก็คือว่าหั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
อันนี้ที่นอนกะ
<laughs> เลย
อันนี้
อ่า
ใช่แล้วเมื่อเกิดอะไรบ่อยากโตบ่พักเขายังงาน
กว้างอยู่ได้พี่น้องเนาะอันนี้
อันนี้
<laughs> มีเด็กน้อยก็ซำนี่แหละเนาะสิให้แปลนซำใด
เบิ่งแล้ว เด็กน้อยเห็นได้ค่ะ
<laughs> หยอกกัน
อันนี้นะ
อืม
กูบ่จ้างมึงไปหาโลดมันบ่เห็นละมึงโลด ออกมา
มันเป็นยังไงแหละนะพี่น้อง
โอ้ยบ่เห็นหมกล้อเพิ่นมาสิ
เออ
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
นั่งลงเร็วล่ะ
ไปดิไปเบิ่งอยู่ตามทานกู กูมึงไปถิ่มอยู่เพื่อนไอ้คนไทยกู
<laughs>
เอามึงไปเตะกัน
อยู่ไสซั่นล่ะ
มานั่งลงอ่ะอันนี้อยากเบิ่งจะได้อันโทรศัพท์
<laughs> เพิ่นอยากเบิ่งกล้องบ่ <laughs> อืมอันปูอันนี้ก็งามอยู่แล้วเนาะไอ้นางเนาะแบบพอได้
อ่า แต่ว่าอะไร กับผู้นี่แล้ว
นอน
พอได้นอน
นอนนอกก็ได้เด้นี่
ได้นอนนอกกับเอื้อยนอนอยู่ห้องอันนี้ดิ
<laughs> โดย
เป็นโรคอันภูมิแพ้จะว่าภูมิแพ้เลยเป็นหวัดเป็นไอตลอด
นั่นแหละกินน้ำเย็นน่ะมันก็เป็นแหละ <laughs> กินน้ำก้อนเนี่ยน้อง
นางลงลูกนางลงอย่าใกล้เอื้อยนางลง
กระเป๋าน้อย
อ่ะ
เออแต่ว่าไพ่พื้นนี่ยังนี่ก็มีเพิ่นน้อยนางเนาะ
โดยแม่น่ะทั้งแม่วิ่งพอเพชรเพิ่นสร้างให้เบิดทั้งน้ำทั้งใน
อืม โดย
เพิ่นก็เฮ็ดให้หมดเพิ่นทำให้เบิด แต่ว่าได้ซะ
โดย
เพิ่นสร้างให้นะเบิดแต่ว่า ก็อยู่ป้านนี่แล้วก็วางเรือนละหลังเลยเด้เพิ่นก็ซื้อข้าวให้ซอบนึง
แบบอีหยังก็
มีซองแก๊สปลากระป๋องแพ็คนึงก็ทั้งแม่บิ๊กพอเพชร
โดย
ทั้งสองบ่แสนเพิ่นโอนมาใส่ช่องบ่แสน
อ๋อโดย
แต่ว่าบ่แสนมาส่ง
ก็พอได้พอได้กินเนาะ
พอได้กินแล้วก็แบ่งแม่ตู้แน่
โดยแต่ว่าแม่ตู้เพิ่นนี่ช่วงนี้เพิ่นแบบเคยมาอยู่บ่แบบมีคนพาเพิ่นมาพี่บ่
บ่มาแต่ช่วงขึ้นเฮือนนี่เด้น่ะน่ะน่ะ
อืม <laughs> บ่เฮ็ดล่ะเออ
ไปนั่งอยู่ดีๆทางหัวเอื่อยนะ
มาอันช่วงขึ้นเฮือนแล้วก็บ่ได้มาเลย
ดอน มามือขึ้นเฮือนแล้วก็จบพิธีเพิ่นก็คือเมื่อเพิ่นแบบว่าเพิ่นอยากอยู่ผู้เดียว
อื ม โดย
เฮาก็กีดกันเพิ่นบ่ได้นะ เฮาก็เว้าหลายเฮาก็ยันมีบาปมีเวรมีกรรมต่อไปมื้อหน้าเฮาก็ยันมีบ่ถึงเฮาก็ถึงลูกถึงเต้านะ
อืม ถ้าว่าถึงอันแบบเพิ่นแบบมักอยู่กับคือเฮ็ดกระต๊อบอยู่ต่างหากอีหยังก็ได้เนาะน้อยนางเนาะ
ก็ขั้นเพิ่นบ่จะขึ้นเฮือนหลังใหญ่ก็ให้เพิ่นอยู่กับต๊อบเพิ่นหังบ่อยู่
แบบมันก็กว้างอยู่หั้นนะเนาะ
เอาแล้วน้องดอนนี่มาเป็นอันนี้บัด
โดย แต่ว่าเพิ่นอยู่พุ่นก็แบบสบายใจเพิ่นนั่นแหละเนาะ
เออก็เที่ยวไปคือน้องเห็นนั่นแหละเที่ยวไปนะเที่ยวไป
โดยเที่ยวไปเที่ยวมา
เที่ยวไปเบิ่งเพิ่นน่ะก็เที่ยวไปอยู่บัดมีก็ยืนบัดบ่มีก็คือบ่มี คือเอื้อยบ่มีคือแบบนี้ก็ คือว่านะจำเป็นนะบ่มีแบบนี้ก็
โดย
แต่มันบ่มีเฮ็ดได้ซะ คือน้องก็คือเอื้อยก็มีภาระหลายค่าโรงเรียนน้องดอนแน่ น้องดอนไปโรงเรียนก็ต้องเสียเงิน
แม่นอ้าวอันนี้เพิ่นพักบ่จะพักบ่ล่ะ
ผักชดเชย
เออ <laughs> เจ้าก็ไปนั่งนำแม่แล้วว่าคนหูเนาะสิยืนแบบนั้น
เออ
<laughs> เออ
ไปหาเอาไปไปหาไป
อืมเพิ่นอยู่อันห้องปหยังปบ่หรือว่าอนุบาล
ไป ปหนึ่ง
เอาปหนึ่งแล้ว
แม่
<laughs> เก่งเด้น้องเนาะน้องดอนนี่
น้องดอนเรียนอยู่ปหนึ่ง
<laughs> โดย
เงินทางเวยวิ่งพอเพจส่งเสริมให้เฮียน
เออ อ่า
ปหนึ่งเฮา
ปหนึ่ง
ไปหาได้ไหมคุณน้ำพอบอก
น้องไส้ด้วยจ้ะ
ยังบ่ได้เฮียนน้องจ้อย
<laughs>
ถูจ้างามก่อนจ้า
แม่ เฮาเขียนเป็น
โดย
เขียนเป็นไปว่าไปหามักต่อปะ
เฮาที่ขึ้นเขาที่ขึ้นเขาที่จบหมดกินมสี่
เออมสี่
มโม มใส่เลยถึง แม่ มใส่เลย
กระเบิ่งนี่เอิกแล้วมันบ่ได้คือกัน
อืม
จะเบิ่ง
มันเป็นหยังอะนาง
มันแบบว่าช่วงนั้นมันเกิดออกมามันสมบูรณ์ แต่แบบบัดนี้มันบ่สมบูรณ์เด้ได้ว่าเอิกมันบุก
เออแบบเบื้องน้อยเบื้องใหญ่
แม่นแต่ว่าเฮาก็บ่อยากเว้าหลายนะการเว้าหลายเพราะว่า
อ้าวพี่น้องเอ้ย
แบบว่าเฮาบ่มีเงินรักษาหั่นเด้ เฮาก็มีตามมีตามเกิดนะเนาะ
โดยคือเป็นอันนั้นพี่น้อง
ยืนดูลูกยืนให้
อื
ราตรีเบิ่ง
ม
นั่นเด้
อันเบื้องน้อยเบื้องใหญ่พี่น้องแบบอันน่ะเอิกเอิกเนาะ
เด้ อันเด้ นี่เอิกเราอันเบื้องนี้ใหญ่เบื้องนี้น้อย
แบบว่าเวลาอันเกิดมาหั้นแหละเนาะตอนเกิดเฮาเกิดมาแหละ
บ่แต่ว่าอันแต่ว่าเกิดที่แรกมันก็สมบูรณ์เนี่ยมันบ่ได้มันโชว์ได้บาดนี้
อืม
โซ่ได้บาดนี้
โดยแต่ว่านี่
แต่ว่า อันหมอเพิ่นว่าอันชีวิตให้ไปให้เขาคอยไปนอนรักษาเนาะคอยบ่มีเงิน
ก็ไข้แน่แหละ <laughs> เนาะ
สิไปอย่างหาเด้ไปทางหลังเอื้อยล่ะโอ้ยละตี
<laughs> อยากเห็นตัวเองบ่
<laughs>
<laughs> อืม
ว่าได้จ้ะแต่ว่าเฮาก็หมอว่าให้เฮาไปรักษาแต่ว่าเฮาก็บ่มีเงิน แต่ว่าเฮาก็สิเว้าหลายก็เฮาก็บ่เป็นเว้า
โดย <laughs>
เอาเมื่ออยู่นำเรือตีแล้วเอาเมื่อเราเห็นน้องเจ้า
เพิ่นติดพี่น้องเอ้ยมา เออก็อย่าแลเพิ่นเกิดมาส่ำนี้ก็สมบูรณ์แล้วเนาะ
เออก็เกิดมาซำนี้
ก็มันบ่เป็นหยังดอกเนาะ
จังว่านี่นะเฮาก็บ่
ก็
ยับออกยังว่าเว้ายังก็บ่ได้เว้าเออสุมเจ้านี่พากันดื้อบ่ทุกคนนี่หั่นเด้
บ่ตีหัวน้องล่ะบ่ตีบ่ตี
แต่ว่าอันช่วงนี้เราก็บ่กินข้าวนี่นะก็บ่
อืม เด็กเด็กน้อยก็แบบนี้แหละแบบว่า <laughs> บ่เฮ็ดล่ะอ้าย
มาพี่ว่าไว้
<laughs>
เฮ็ดได้
กินอัน
จะในอันกับ
กินข้าวบ่แซ่บมันได้เป็นหวัดเด็กน้อยเนาะ
ก็คำมาแล้วก็ซ้อแล้วเฮ็ดเพียงก็บ่ได้เฮ็ด
อืม
ญาติแต่หดพักหดหยาไปว่าซั่นไอ้ผู้ไปเบิ่งอันนั้นผู้ไปอันนั้นเออไป
โดย
นี่อย่าได้ลูกเด้อ ว่าเฮาก็อยากกินอยากปัวหั้นได้เว้าพื้นเนาะเฮาก็ลูกเนาะก็เฮ็ดอะไรก็เป็นห่วงเป็นใยแต่ว่าเฮาก็ขาดปมด้อยว่าเฮาก็
โดย
นึงมาพอเราก็บ่มีหั้นนะ เราก็กำพร้าพอแต่7
อืม
เดือนพุ่นเราเนี่ย
โดย
แต่ว่าเฮาอยากไปปัวก็คำว่าเฮามีเนาะต้นทุนว่าซั่นซะ ก็เฮาไปปัวรักษาก็คือสิหายหั้นนะแต่บิดอันแบบมาหันใจฮืดฮืดฮืดแต่นอนห้องหมอ
อืม หันใจบ่อันนั้นเนาะ
แต่เรายังน้อยๆนะแบบว่า4-5 เดือนน่ะดิ
โดย
เอาไปนอนห้องหมอนั่น นอนห้องหมอจนเขาใส่ออกซิได้ เราเอาไปอีกแล้ว
โทรศัพท์โทรศัพท์ <laughs>
สิไปเอาไปโทษคุณโทษดีเนาะคุณไปเอาไป
เพิ่นโทรเป็นบ่
เป็นเอาไปลูก
เอ้าเก่งนั่นสิเนาะน้องสะน้องดอนนี่ <laughs> จักปีเลยนางน้องดอนนะ
7 ปีปลาย
เออแต่ว่าผู้นี้เท่าไหร่ผู้นี้
อันนี้ฮะก็2 ปีปลาย3 ปีอันนี้
เออแต่พ่อเพิ่นยังเงินเว้าบ่อันนั้นอยู่
คนหัวเปาะเบาหยา
<laughs> โดย
คนหัวอันนั้น
มา มาก็คือแบบนี้แหล้วพี่น้องบ่ค่อยอันบ่คิดว่าสิอยู่ได้เฮาก็มานี่แหละโอ้ว่ะใครแต่แบบมาดินอันหมู่หั้นนะ
แต่ว่า เออ
What's your name?
ก็เลยแวะมานี่
What's your name?
ย่านบ่เจอพี่น้องเอ้ยเนาะ
จักไผนี่นะ ไป โทโล แล้วก็มาบัดนี้เฮาก็อยู่ไปว่าซี่เฮาก็บ่มีรักมีแรงลาตีเอ้ยพ่อแม่ก็คือว่าซี่แหละลูกเต้าก็คือว่าซี่แหละ
โดย
คันเฮาเอาหลายคันเว้าเขาเจ้าบ่ได้ลูกเต้าก็คือกันเฮาก็อยู่ไปสู่ไปชีวิต
อืม
บางครั้งก็มีมืออิดมืออันมืออดมืออิ่มว่าซั่นซะ
โดย
ย้อนเฮาไปแบบใดเฮาไปบ่ได้ เฮาไปบ่ได้แล้วเฮาย่างลูกบ่มีผู้เอาให้เฮาก็เฮาก็อดมื้อบ่มีก็อดไปซะก่อน
โดย
กระซ้ำบ้านเมืองเพิ่นอีดูต้นชาติโอ้ยน้องดอนเอ้ยน้องไทยเอ้ยเพื่อนพี่คนไทยนี่เด้
แม่น เอ้าคนไทยเพิ่นก็มาอยู่นี่บ่ เอ้าพี่น้อง
แล้วก็เพิ่น
อันไทยหายใจ
แล้วก็เพิ่นบางครั้งเพิ่นก็อยู่สงสารว่าลูกกำพร้าเพิ่นก็ ให้กินหั้นนะ
<laughs> โดย
มื้อบางครั้งเพิ่นก็ วันนั้นเพิ่นก็ให้เฮาก็สาธุบุญคุณเพิ่น
โดย
บางครั้งคืออันวันธรรมดานี่คือน้องดอนไปโรงเรียนมื้ออื่นเอื้อยก็ได้ย่างไปส่งเฮาบ่มีเด้
แบบว่าย่างไปส่งอยู่บรรทัดพุ่นแหล้วเนาะ
แม่นนะโรงเรียนอยู่บรรทัดพุ
อืม
ครึ่งไปหก ครึ่งบรรทัดไปหน่อยหนึ่ง ทางขึ้นไปบ้านดงบางย่าง
เลย
อันบนโรงเรียนน้องดอนนะ
แม่นมันไกลสิพี่น้อง
มันไกล
<laughs> โดย
คาสิปะไปตามลำพังเฮาก็ย่านรถย่านล่างนะ
ไปเฮียนไปหั้นแหละ ส่วนหลายก็มีแต่คนนั่นแหละ
แม่น
ช่วงนี้ก็มีข่าวหลายพี่น้อง
โดย
จับเนาะจับคนจับเด็กน้อยแหละหลอกลวงเนาะย้าน
โดย โดยแม่น
<laughs> อืม
อันหมอนี่บ่ชวนไปใช้ไปโดยได้นี่นะ
มื้อนี้บ่ได้ออกไปทางใดบ่ไอ้นางมีแต่ว่าไปตอนนี้แล้วก็มานี่บ่
เออไปอัน ไปว่าสิไปอันไปเฮือนร้านหั่นแหละไปยืมเงินว่าอยู่เฮือนอยู่
โดย
ก็บ่ประมาทดอกก็มีอยู่เฮือนอยู่แต่เงินใช้ลูกเต้าเฮาเจ็บเป็นกลางค่ำกลางคืน
โดย
แค่ว่ารถลาพาหนะเฮาก็บ่มีจักเฮาสิไปเพิ่งไผแม่นอยู่คนเฮือนใกล้เพิ่นมีก็เพิ่งเพิ่นหลายเทื่อเฮาก็บ่กล้าเพิ่งแม่นล่ะวะ
โดย
เฮาก็บ่กล้าเพิ่งคำว่าเพิ่งเพิ่นเทื่อหนึ่งเทื่อสองเทื่อนี่คือสิได้อยู่คันหลายเทื่อเพิ่งก็บ่ได้แล้ว ก็ว่าเฮาบ่มีแม่นล่ะว่าน้องเอ้ยเว้านะ
แม่นนะ
อืม มาพี่
โดยมื้อนี้ก็มาแวะลิ้นนำเอื้อยนางพี่น้องเอ้ยเนาะพอดี
โดย
เจอเพิ่นอยู่เฮือน <laughs> โดย
โดย
น้องก็โอ้โห
อืม
<laughs> ลิ้นโทรศัพท์ก็เป็นบ่อันนี้
โดย
<laughs> เพิ่นพักโรงเรียนฮอดมื้อใดเอื้อยนางน้องดอน
แต่ บุญช่วงบุญมาท่า
พักเลย
มันแน่
แม่น
อืม
แม่ครูเพิ่นว่ามันยากเด้คนหลายเด้
โดย มื้อนี้ก็บ่มีหยังมาฝากเด้อมื้อนี้ขนมก็บ่มีเด้พี่น้อง
โดย
คิดว่าสิบ่อยู่เนาะมาก็บ่มีหันขนม
โดย
แล้วก็
โดย
บ่ได้ตั้งใจว่าสิมาหาหั้นนะ
โดย
มาดินภูวงเนาะก็เลยแวะมาเยี่ยมยามมาหลิ้นนำ
อืม
<laughs> โดยเดี๋ยวสิเอาอันเงินเมียนให้น้องดอนไปโรงเรียนเนาะพี่น้อง
เลย
ยังดียังดีถูกอีหลี
<laughs> โดย น้องบ่ได้ไปเนาะ
อืม
เอาเมียนซื้อขนมเด้อน้องดอนเด้อ
เลย
โดยเอาล่ะ มีแต่ใบคุยพี่น้องเอ้ยเงินกันเนาะ <laughs> ได้เงินแล้วไปเลยอันนี้ <laughs> โดยเดี๋ยวเฮาก็สิขออันกลับก่อนไอ้นางไงเนาะเพราะว่าทั้งอันแหล่กระถ่าทั้งถ่าอีกกระต๊อบพุ่นแหล้วเนาะ
โดย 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 โดย
เอาบัดนี้ก็สบายดีเด้อไอ้นางเด้อ
โดยสบายดี
โดยสบายดีน้อง
สบายดีก่อนน้องชายสบายดีสบายดี
โดย สบายดีล่ะ ว้าว โดยพ่อแม่พี่น้องจากคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไปแล้วเนาะมื้อนี้ก็แวะมาเยี่ยมยามมาหลิ้นน้ำเอ้ยนางแม่น้องดอนเนาะโดยจากคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไปแล้ว พี่น้องก็ต้องขอขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนที่รับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะโดยจากคลิปนี้ไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี